สวัสดีครับผมอ๊อฟนะครับเจ้าของนาวาฟาร์มปูนานะครับซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับ การเลี้ยงปูนานะครับแล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็สวนน้ำอยู่ที่ในฟาร์มด้วยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามวันนี้ผมจะมาอัปเดตเนื้อหานะครับสอนวิธีการเลี้ยงปูนานะครับถึงท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับมาอัปเดตเนื้อหาปี 2023 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะอยากจะทำบ่อเองก็ได้นะครับจะทำเป็นบ่อปูนหรือจะซื้อเป็นกระชังสำเร็จนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงในกระชังผ้าใบนะฮะเริ่มต้นเลยอันนี้จะเป็นกระชังนะครับสมมติว่าเราซื้อกระชังมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่เมตรคูณเมตรหรือจะเป็นขนาดที่เป็น2คูณ4เมตรหรือ4คูณ6เมตรนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ย พอเราประกอบกระชังเสร็จนะฮะมาดูเข้ามาใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นกระชังสำเร็จนะครับพอเราประกอบกระชังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิดน้ำแล้วก็เอาปูลงมาเลี้ยงได้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญในการเลี้ยงปูนาคือมันต้องมีที่หลบที่อาศัยที่พรางตัวนะเดี๋ยวผม คือที่หลบวันนี้ผมจะใช้เป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับหากท่านไม่สามารถหากระเบื้องรอนคู่ได้ก็สามารถใช้พวกพืชน้ำต่างๆ ท่อ PVC ที่ปูสามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตนะครับสาธิตให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่มือใหม่ตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เราจะวางเป็นคอนโดแบบนี้นะครับ ช่องตรงนี้ให้ปูสามารถเข้าไปอยู่ได้นะนี่มันจะมีอยู่2ร่องนะครับวิธีการเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ มันจะเข้าไปอยู่ได้ไม่ดีนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะอยู่ได้เยอะนะครับแล้วมันก็จะกว้าง ดู ก็ใส่ให้มันเยอะนะครับให้มันเยอะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงปูเนี่ยอัตราการเลี้ยงปูในบ่อบ่อหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปูน หรือว่าเป็นกระชังผ้าใบนะครับ1ตารางเมตรไม่ควรเกิน30ตัวสำหรับมือใหม่นะ30ตัวก็คือตัวผู้15ตัวเมีย15นะครับ พอเราใส่ที่หลบเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็เปิดน้ำใส่นะครับน้ำที่ใช้เลี้ยงจะเป็นน้ำบาดาลน้ำประปา น้ำบ้านเรานี่แหละครับที่เราสามารถ ล้างไม้ล้างมือใช้อาบนะครับเราสามารถเอามาเลี้ยงปูได้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะปรับสภาพนะครับปูจะปรับสภาพ แค่ช่วงเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับพอเราเปิดน้ำใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับประมาณสัก5เซน10เซนนะครับสิ่งต่อไปถ้ามันมีพื้นที่เหลือๆนะครับเราก็หา ไอตัวพืชน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักตบจอกแหนนะครับมาดูบ่อนะฮะมาดูบ่อ ที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะอันนี้คือบ่อเสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะฮะให้ดูภาพรวมทั้งหมดจะประมาณนี้นะครับ ไอตัวพืชน้ำเนี่ยเราสามารถให้ได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับส่วนว่าปูเนี่ยที่ผมแนะนำไปแล้วเมื่อกี้นะครับตารางเมตรหนึ่งสำหรับมือใหม่ไม่ควรเกิน30ตัวนะครับส่วนตอนกลางวันเนี่ยปูมันจะไม่ออกมานะเราจะให้อาหารนะครับเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นประมาณสัก5 โมง6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับมาดูปูว่าตอนกลางวันตอนเช้านะครับมันอยู่กันยังไงนี่ตัว ตัวปูนานะครับปูนานะครับ ที่เราเอามาเลี้ยง อันนี้จะเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูทุกตัว สำหรับท่านที่ ดูปูยังไม่เป็นนะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ นี่จะปิ้งมันจะเป็นรอยแยกตรงกลางนะฮะไอ้ส่วนกล้ามเนี่ยฝั่งหนึ่งใหญ่นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเล็กนะครับ อันนี้ต่างกันชัดเจนคือตัวผู้นะครับ ส่วนอาหารที่เราใช้เลี้ยงเนี่ยเราใช้อาหารปลาดุกเล็กนะครับ คือเราไม่ได้เน้นให้เฉพาะอาหารปลาดุกเล็กนะ เราให้เป็นพวกข้าวสารข้าวสวยอะไรที่เรามีนะครับ ปูกินได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เปลือกแตงโมนะครับ ของที่อยู่ในตู้เย็นน่ะ พวกโครงไก่หมูบดอะไรก็แล้วแต่มันสามารถกินได้หมดนะครับ ปูกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพียงแต่เราต้องดูแลเรื่องของเรื่องน้ำนะครับ ส่วนว่าการเลี้ยงปูนาเนี่ย จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไหม บางคนนะครับ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนก็มีบางคน2 เดือนเปลี่ยนก็มี มันจะไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับว่า5 วัน 6 วันหรือเดือน2 เดือนต้องเปลี่ยน ถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเนี่ยบรรยากาศอยู่ในบ่อเนี่ย มันไม่มีปูตายมันไม่มีอะไรเลยนะครับ หมายถึงว่าปูเขาอยู่ได้ปูผสมพันธุ์เราก็ไม่ต้องไปทำอะไร เลี้ยงปูเนี่ยเราจะไม่ได้มองด้วยสายตาว่าน้ำสกปรกแล้วเราเปลี่ยน เราดูว่าเขาอยู่ การเป็นอยู่ของเขามันเป็นยังไง ถ้าผลลัพธ์มันโอเคอยู่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่หากว่าเราทำบ่อแรกๆนะ มาดูตรงนี้ เราทำบ่อแรกๆเราควรจะ ทำท่อน้ำล้นนะครับ ระบบน้ำไว้ด้วยไอ้ตรงเนี้ยในกระชังของผมเนี่ย มันจะมีเป็นท่อน้ำทิ้งท่อน้ำล้นนะครับ นี่เราปรับระดับไว้ให้ ถ้าฝนตกผมใช้เป็นมุงแสลมนะ จะใช้เป็นหลังคาเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆเราค่อยมุงแสลมหรือทำเป็นโรงเรือนนะ แต่ถ้าเราเป็นเลี้ยงแค่เป็นพวกชุดเล็ก ๆ นะครับ เราไม่ต้องมุงแสลมก็ได้มันสิ้นเปลือง ถ้ามันแดดเราก็หาอะไรไปปิดด้านบนเฉยๆแต่นี่เราทำเป็นระบบฟาร์มนะครับ ฟาร์มใหญ่เรามุงด้วยแสลมนะฮะไอ้ตรงเนี้ยถามว่าเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เราก็หมุนไอ้ตรงนี้หรือถ้าเราไม่หมุนเราก็หักตรงนี้ลงเห็นไหมครับ มันหมุนได้ นี่มันหมุนลง ให้มันออกเองนะครับนี่เห็นไหมมาดูตรงนี้นี่เห็นไหมมันก็จะออกเองตามธรรมชาตินะครับ พอเรามันออกอย่างนี้แล้ว เราว่า น้ำมันเริ่มจะโอเคแล้ว เราก็หมุนมาให้มันอยู่ในระดับเดิม แล้วเราก็เปิดสายยางนะครับเราก็ต่อสายยางก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็เปิดใส่ใหม่นะครับ ให้น้ำเนี่ยมันอยู่ในระดับเดิมนะครับ ประมาณสัก10 เซนนะครับ ประมาณสัก10 เซนแค่นี้เองไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ให้เสียเวลานะครับ การเลี้ยงปูนาเนี่ย ยิ่งไปเฝ้านะครับ ปูยิ่งจะออกมากัดกันปูยิ่งจะตายนะครับ เราเลี้ยงปูเราห้ามไปเฝ้ามันนะครับ เรามาดูแลให้อาหารเฉพาะตอนเย็นแค่นั้นนะครับ อัตราในการให้อาหารปู 20 คู่เนี่ยให้สักประมาณกำมือหนึ่งก็ได้นะครับ 20 คู่คือ 40 ตัวนะ ใช้อาหารปลาดุกเล็ก ให้ข้าวสารก็ได้ข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้หมดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการให้อาหาร ส่วนว่า สำหรับท่านที่ ดูปูตัวเมียมาดูบ่อนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียนะ นี่ คือเราเลี้ยงปูเราเลี้ยงรวมกันนะเพียงแต่ว่าบ่อของผมเนี่ยเราคัดไซส์พ่อแม่พันธุ์เอาไว้เตรียมส่งนะครับเราก็เลยแยกบ่อนะครับ เดี๋ยวนะ นี่คือจับปิ้ง ปูตัวเมียนะครับจะแตกต่างกันถ้าดูแบบผิวเผินนะครับ กล้ามมันก็จะพอๆกันนะครับกล้ามก็จะพอๆกันนะฮะมันไม่เหมือนตัวผู้เมื่อกี้นะตัวผู้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นกล้ามฝั่งหนึ่งใหญ่ฝั่งหนึ่งเล็กนะครับ มองออกแล้วเนาะ ดูปูนะฮะนี่ปูมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจับให้ดู นี่ เดี๋ยวผมจะซูมหาปูท้องให้ดูนะฮะ อันนี้บ่อมันใหญ่เดี๋ยวไปดูบ่อเล็กๆก็ได้เพราะว่าปูอันนี้บ่อมันใหญ่นะฮะเดี๋ยวไปสุ่มดู บ่อตัวเล็กๆเราเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเราเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยประมาณเดือน2เดือนนะครับปูจะเริ่มทยอยท้องนะครับสมมุติว่ามีคำถามว่าแล้วเลี้ยงปูเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ขายถ้าปูออกลูกเสร็จปุ๊บนับวันที่1ที่มันออกลูกนะครับเรา เลี้ยงไปประมาณอีก3 ถึง 4 เดือนเราจะได้ขายลูกปูนะครับลูกปูเราสามารถเอาไปขายได้สมมุติว่าท่านที่ไปซื้อจากฟาร์มอื่นนะครับถ้าเขาการันตีราคารับซื้อคืนให้ก็สามารถไปขายที่ฟาร์มนั้นได้เลยสำหรับท่านที่อยากจะมาเป็นสมาชิกของผมนะครับสั่งปูสั่งชุดลงทุนต่างๆนะครับ เราจะออกใบประกันราคาให้นะครับในการรับซื้อคืนนะครับกิโลละ80 ถึง 100 บาทสัญญาตลอดชีพนะครับทำสัญญาตลอดชีพแต่ไม่ได้บังคับนะว่าต้องมาขายที่เราเราจะเป็นการดูแลสมาชิกของเรานะครับหากว่าท่านสามารถขายเป็นคู่ได้ที่อื่นนะหรือว่าขายเป็นกิโลละ120 140 150สามารถขายได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือระยะเวลาในการเลี้ยง ทีนี้มาดูบ่อทดลอง อันนี้จะเป็นบ่อทดลองนะครับ ในฟาร์มของผมนะตัวนี้จะมีตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะ สุ่มให้ดูนะครับว่า ปูท้องมันจะ เป็นยังไงนะ ลูกมันก็มีนะครับอยู่ในบ่อนี้ ดีแบบ แต่ถ้ามันเจอกันมันก็จะประมาณนี้นะมันจะกัดกันเราต้องหาที่หลบให้มันเยอะๆปูท้อง มาดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับอันนี้คือตัวเมียนะถ้าปูท้องเนี่ยดูจับปิ้งมันครับจับปิ้งตรงข้างๆเนี่ยมันจะเริ่มเปิดนะครับแบบนี้ถ้าเราเจออยู่ในบ่อที่เราเลี้ยงนะครับเราสามารถทำได้2แบบนะครับเราสามารถแยกตัวเมียที่มันท้องแล้วนะครับมาไว้อีกบ่อหนึ่งได้เลยนะครับนี่มาบ่อเป็นแบบบ่อแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราเปิดน้ำเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ที่ผมสาธิตนะครับตอนเริ่มต้นแล้วก็มาเอามาแยกเปิดน้ำเหมือนกันเลยวิธีการเลี้ยงเหมือนกันนะครับใส่น้ำประมาณ10 เซนนะครับพอมันคลอดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือว่าเราเขย่านะครับเราเขย่าไอตัวลูกมันออกหมดแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวเมียนะครับมาไว้ในบ่อเดิมที่มีตัวผู้มันก็จะสามารถนะครับผสมพันธุ์ได้อีกอายุของปูเนี่ยอยู่ได้ถึง3 ถึง 4 ปีนะครับไม่ใช่ว่า3 ถึง 4 ปีแล้วมันตายนะคือปูมันแก่บางตัวอาจจะผสมพันธุ์ได้อีกแต่บางตัวอาจจะไม่ผสมพันธุ์แล้วนะครับเราก็เลี้ยงให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับให้มันเป็น ปูเป็นหญ้าอยู่ในบ่อนั้นก็ได้นะครับถ้ามันยังไม่ตายนะครับทีนี้ ถ้าท่านฟังจบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีคำถามนะครับอยากจะสอบถามว่า สงสัยคำถามอื่นๆนะครับสามารถทักเข้าไปในเพจนะครับเพจของผมเนี่ยมี2อันนะครับมันมีเพจนาวาฟาร์ม แล้วก็ slash แล้วก็นาวาฟาร์มภาษาอังกฤษอีกเพจหนึ่งก็คือจะเป็นชื่อนาวาฟาร์มปูนานะครับ ร้านอาหารและสวนน้ำนะครับของผมมี2เพจเพราะว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มปูนาแล้วก็จะเป็นในโซนของโซนร้านอาหารนะครับวันนี้ผมถ่ายทำวันที่28นะครับวันอาทิตย์2566ช่วงเช้านะครับฝนกำลังตกนะฮะบรรยากาศกำลัง เริ่มดีนะครับ ตรงโน้นนะอันนี้พามาดูบรรยากาศในโซนของ ร้านอาหารของเราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะครับศาลากลางน้ำที่จะเป็นส่วนตัวนะครับก็จะมีสระริมน้ำนะครับทุกพื้นที่ของเราจะมีติดริมน้ำหมดนะครับตรงนี้ก็เป็นของเด็กเล่นตรงนี้จะเป็นมุมร้านขายกาแฟนะครับยังไม่ได้ขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงให้เช่าชูชีพนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน ซุ้มนะครับ ซุ้มไม้ไผ่นะครับนั่งได้ประมาณ4คน5คนนะครับถ้ามาเยอะกว่านั้นก็ เอาเก้าอี้เสริมนะครับจะมีทั้งหมดประมาณ20ซุ้ม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สระน้ำนะครับสระน้ำนี่สระน้ำแบบบ้านๆเลยนะครับนี่ก็สามารถลงเล่นได้ท่านใดที่อยากจะมาเล่นน้ำนะไม่ได้เสียค่าเข้านะครับเพียงแต่ว่าถ้าลงเล่นน้ำเนี่ยคนละ20 บาทนะครับจะมีทั้งสไลเดอร์ของเด็กแล้วก็จะมีสไลเดอร์ของผู้ใหญ่นะฮะสไลเดอร์ของผู้ใหญ่ก็จะตรงนี้นะครับนี่ ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะครับ มานั่งมุมถ่ายรูป นี่ตัวนี้จะเป็นสไลเดอร์ตัวใหญ่นะครับก็สามารถมาเล่นได้เนาะทีนี้กลับมาดูไปต่อที่ วิธีการเลี้ยงปูนานะครับผมจะมาแนะนำนะครับทีนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะในฟาร์มของเราเนี่ย มันจะมีชุดลงทุนอยู่ทั้งหมด4ชุดนะครับหากท่านอยากจะเลี้ยงเนี่ย ท่านสามารถที่จะสั่งอุปกรณ์การเลี้ยงนะครับมันจะได้ทั้ง กระชังสำเร็จรูปแบบเมื่อกี้ไอตัวสีฟ้านะครับพร้อมโครงนะครับแล้วก็จะได้ปูไปด้วยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันมีชุดไหนบ้างนะครับที่ว่าทั้ง4ชุดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอันนี้ก็คือชุดเริ่มต้นของเราจะเป็นชุดทดลองนะครับชุดทดลองขนาดเมตร กว้าง1เมตรยาวเมตร50นะครับ ได้พ่อแม่พันธุ์เพิ่มอีก22คู่นะครับได้อาหารปลาดุกเล็กนะครับแถมประมาณ1ถุงประมาณ1กิโลนะครับแล้วก็ได้คู่มือวิธีการเลี้ยงที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับที่ผมสรุปเนื้อหาให้แบบเน้นๆแล้วครับจะเป็นเทคนิคที่ผมทำมาเนี่ยผมทำธุรกิจตัวนี้มา4ปีนะครับมีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะครับเรารับซื้อคืนเราดูแลในการรับซื้อคืนให้สมาชิกด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเลี้ยงแล้วจะไม่มีที่ขายนะครับเราไปรับซื้อคืนได้ถึงที่ ในการรับซื้อนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปรับเองนะทุกภาคไม่จะเป็นภาคตะวันออกตะวันตกอีสานเหนือนะครับยกเว้นภาคใต้ที่เราไม่สามารถที่จะมีทีมงานเข้าไปซื้อนะครับถ้าอยู่ภาคใต้เราก็จะเป็นลักษณะของให้ลูกค้าเนี่ยครับฟิตเหมือนส่งปูตายนะครับอัดน้ำแข็งเราก็ส่งมาเราออกค่าส่งให้แต่ถ้าเป็นภาคอื่นเนี่ยเรามีทีมงานไปรับให้ทั้งหมดนะครับไม่มีขั้นต่ำนะไม่มีขั้นต่ำเพราะว่าเราไปดีลกับเหมือนกับดีลกับขนส่งแต่ไม่ใช่ขนส่งที่เป็นแฟลตอะไรพวกนั้นนะเราดีลกับเราจ้างคนนั่นแหละครับไปอยู่ในคุ้ม อยู่เขตแต่ละภาคอ่ะอยู่ 2-3 เจ้านัดกันนะครับสมมติว่าท่านมีปูขายเนี่ยก็แจ้งเรามาล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะให้เขาอะครับนัดเจ้าอื่นไปรับด้วยไม่มีขั้นต่ำว่าต้อง5โล10โลไปไหมไปทั้งหมดนะครับ มาเริ่ม ว่าชุดลงทุนของเรามีแบบไหนบ้างอันนี้ตัวนี้ชุดเมตรคูณเมตร50นะครับราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทที่ผมแจ้งไปแล้วได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์22 คู่เอกได้หนังสือนะครับไปประกันราคา1ฉบับนะครับที่ผมเซ็นตัวจริงไว้ให้ลูกค้าได้รับใบสัญญาเสร็จปุ๊บเซ็นชื่อแล้วก็ถ่ายแค่สำเนาส่งมาทางช่องแชทแค่นั้นครับง่ายๆนะครับไปคู่มือก็ได้นะครับแล้วก็ได้เสร็จสรรพทั้งหมดเลยเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับอันนี้คือในชุดทดลองนะครับ ส่วนชุดที่2นะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 11,600 บาทจะได้กระชังขนาด กว้าง2เมตรยาว4เมตรนะครับได้พ่อแม่พันธุ์ทั้งหมด100คู่นะครับก็จะมีแถมเคมไปให้อีก10คู่นะครับเผื่อมันตายระหว่างทางเราจะส่งขนส่งทางไปรษณีย์นะมีประกันปูตายให้ทั้งหมดนะครับไอตัวชุดทดลองเมื่อกี้เลี้ยงแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ยังไม่เยอะนะครับได้กำไรอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่ได้กำไรนะครับขายรอบแรกจะได้เงินประมาณ 6,000 บาทนะครับเอาคิดอัตรารอดแค่ 50% นะ อัตรารอดแค่ 50% เพราะปูตัวนึงมันออกลูกเยอะนะครับออกทีละ300-400 ตัวนะครับ ทีนี้บ่อเนี้ยลงทุน 11,600 เนี่ยได้ปู100คู่ในระยะเวลา6เดือนเนี่ยเราจะได้ขายเงินได้เงินประมาณ 30,000 มันจะได้ปูประมาณ 300-400 โลนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ในครั้งเดียวนะครับข้อดีของการเลี้ยงปูก็คือว่าพอเราขายเสร็จปุ๊บไปในครั้งที่1 6เดือนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปรออีก6เดือนเดือนที่7เราอาจจะได้ขายอีกเพราะว่าปูมันเกิดมันเติบโตนะครับ ไล่ๆกันมานะครับแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรามีเนี่ยเราไม่ได้ขายมันนะครับเราก็เอาเลี้ยงไว้เนี่ยให้มันออกลูกให้เราได้กำไรอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆหากลูกค้าหรือสมาชิกท่านใดเลี้ยงเป็นแล้วเนี่ยทีนี้ก็จะเหมือนเงินฝากครับเราได้เก็บกินทุกเดือนทุกเดือนเหมือนของผมแหละครับถ้าตอนนี้ของผมแทบจะไม่เลี้ยงปูเองนะปูที่เอามาจะเป็นปูที่สมาชิกเอามาขายให้เรานะครับเราก็เอามาพักไว้เตรียมส่งนะครับตัวที่มันไม่สมบูรณ์เราก็เอาไปหลังครัวนะครับเอามาทำแปรรูปทำน้ำพริกทำปูดองเราทำร้านอาหารที่ร้านอื่นๆไม่มีนะครับเรามีเมนูปูนาเยอะแยะนะครับแล้วก็ส่งตัวแทนนะครับตัวนี้ 11,600 บาทนะครับได้ กระชังพร้อมโครงนะครับแล้วก็ปูอีก100คู่ใบคู่มือใบประกันราคาเหมือนกัน แต่หากว่าท่านสนใจแบบ อยากให้ทางทีมงานนะครับหรือว่าอยากให้ทางผมเนี่ยไปติดตั้งให้ถึงที่บ้านเลยไม่อยากจะทำอะไรที่คือมีงบประมาณนะครับหรือว่ามีเงินนั่นแหละครับอยากให้เราไปสอนถึงบ้านนะครับ มันจะมีชุดที่3ชุดพิเศษเขาเรียกว่าชุดพิเศษสิทธิพิเศษมากมายนะครับไอ้ตัวนี้จะได้กระชัง2อันนะครับมาดูตรงนี้ นี่ ได้แบบนี้เลยกระชังขนาด2คูณ4เมตรพร้อมระบบน้ำนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้กระเบื้องนะไอตัวกระเบื้องลูกค้าต้องเตรียมไว้นะครับหลังจากที่ลูกค้าตัดสินใจแล้วโทรมาคุยโทรมามัดจำโน่นนี่นั่นกับเราก่อนนะครับเราถึงจะไปซื้อไอตัวพวกนี้ได้ถ้าเป็นชุดที่3ราคา 23,200 บาท200 บาทนะครับ ได้ กระชังขนาด2คูณ4เมตร2อันได้ปูบ่อละ100คู่นะครับ บ่อละ100คู่ก็จะเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับนี่มาดูอีกรอบนึงนะฮะนี่ก็จะเป็นไซส์นี้แหละนี่ก็จะเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ได้แบบนี้ไปอีก100คู่คือ2บ่อละ100คู่นะครับคือ200ตัวนะครับในบ่อหนึ่งนะครับทั้งชุดได้400ตัวกับแถมไปอีก40ตัวนะครับไอตัวเนี้ยเราจะไปติดตั้งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยพร้อมเซ็นสัญญารับซื้อคืนนะครับลูกค้าไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้นรออยู่ที่บ้านนะครับมัดจำ 50% นะครับลงคิวงานกันนะครับลูกค้านะครับห้ามไปเตรียมสถานที่ก่อนหากอยากได้ชุดนี้นะไม่ใช่ว่าโอเคสนใจแหละแต่ไปขอเตรียมสถานที่ก่อนถ้าแบบนั้นนะมันจะผิดขั้นตอนถ้าลูกค้ายังไม่ได้จองคิวยังไม่ได้มัดจำอย่าเพิ่งไปเคลียร์สถานที่นะเพราะว่าสมมุติว่าไปเคลียร์สถานที่เสร็จเรารับสมาชิกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับได้ทั้งปีนะครับไอ้ชุดที่3บางทีเราอาจจะปิดรับนะช่วงหนึ่งเพราะว่าปูเราที่ดูแลสมาชิกของเรามันมากพอแล้วนะครับเราต้อง คุยกันรายละเอียดกันอีกเพิ่มเติมนะครับหากท่านสนใจเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับส่วนชุดที่4เนี่ยจะเป็นชุดเปิดเป็นฟาร์มเลยเหมือนลักษณะของฟาร์มผมเห็นไหมฮะนี่จะได้ทั้งหมด บ่อแบบนี้ได้8อันนะครับมันจะมีระบบของการ ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์นะครับการขาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายชุดลงทุนดีแบรนด์สินค้าทั้งหมดนะครับระบบนี้จะเป็นระบบ Contract Farm นะครับยกตัวอย่างคล้ายๆก็เหมือนเซเว่นที่เราจะเป็นสาขาคือเป็นสาขาในจังหวัดของท่านนะครับเรารับ1จังหวัดเรารับเพียง1รายนะครับเราจะไป train ให้ก่อนเราจะไปสอนเราจะไปคุยรายละเอียดกันเบื้องต้นอยู่ที่บ้านลูกค้าก่อน1ครั้งก่อนที่ลูกค้าจะทำฟาร์มนะครับชุดนั้นอาจจะราคาอยู่ที่149,000 บาทเป็นการทำธุรกิจปูนาครบวงจรแต่ว่ารายละเอียดตัวชุดที่4เนี่ย ค่อยโทรมาสอบถามกับผมเนาะเพราะว่ารายละเอียดมันลึกมันไม่ใช่แค่เลี้ยงปูแล้วก็เอาปูมาขายผมมันจะเป็นการทำธุรกิจเลยนะครับเปิดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับรับจังหวัดละ1รายหากท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถ inbox นะครับเข้ามาถามแอดมินหรือจะโทรหาผมได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์ส่วนตัวผมนะเบอร์094นะครับ226 1778นะครับผมชื่ออ๊อฟจะเป็นเจ้าของดูแลฟาร์มทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนาร้านอาหารสวนน้ำเนาะเราทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอกุดรัง มาสรุปเนื้อหาที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับประมาณ 10-20 นาทีนะครับมือใหม่สมมุติว่ามีบ่อแล้วจะไปทำบ่อเองนะครับ1ตารางเมตรไม่ควรลงทุน เกิน30ตัวนะครับพอมีบ่อเสร็จปุ๊บเราเอากระเบื้องเอาที่หลบลงไปแล้วก็เปิดน้ำใส่ประมาณ10เซนนะครับน้ำอะไรก็ได้น้ำบาดาลประปาได้หมดนะครับพอเรา เปิดน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาปูไปปล่อย ปูไปปล่อยห้ามไปดูมันทีเนี้ยปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละครับตอนเย็นมาให้อาหารทีเดียว นะครับโอเคสำหรับท่านที่สนใจนะครับทักมานะครับผมอัปเดตเนื้อหาให้หมดแล้วนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ